อันนี้คือ สวนคุณซ่านไส้อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ปลูกทุกอย่าง มักพริก กล้วย มะม่วง แบบนี้ก็ปุ๋ย หมักขี้งัว อยู่ แล้วก็ มีต้นลำดวนต้น สะเดา อันนี้คือ ถังหมักปุ๋ย อินทรีย์ที่ทำ ในสวนของคุณสันใจ อันนี้ก็สวนพริก สวนมะม่วง รวมอยู่ในแปลงเดียวกัน ผักสะเดาเตี้ยครับ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ทั้งหมดเลย นี่ มะม่วงพันธุ์เตี้ยครับพันธุ์เตี้ยหน่วย กองดินอยู่ครับ เขาบอกว่าเป็นม่วง3ฤดูครับมะม่วงนี่ เป็นได้ตลอดปีครับ อันนี้เป็นมะนาวครับ กำลังสิออกดอก ขอให้พ่อแม่พี่น้อง มากินผัก ปลอดสารพิษครับคือผักอินทรีย์ครับ กินมื้อละ5 กรัม กินทุกวันสุขภาพจะแข็งแรงครับ บ่มีโรคมีภัยปลอดโรคปลอดภัยปลอดโรคปลอดสารพิษ ที่เป็น พริก ผักกาด แล้วก็มะม่วงมะนาว ปลอดสารพิษทั้งนั้นครับ กับผม ทองอินรายงานครับ